สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง พุทที่พูดถึงในช่วงนี้นะครับสาเหตุหนึ่งก็เนื่องจากของ Bitcoin ราคามันตก นะครับคิดดูจาก2ล้านเมื่อไม่นานมาเนี้ยตอนนี้เหลือประมาณล้านหนึ่ง นะครับทุกคนก็บอกว่าเอ้ยสาเหตุหนึ่งที่ราคาตกเนี่ยเพราะว่าเป็นข่าวที่ FBI เนี่ยสามารถเข้าไปยึด เงินค่าไถ่นะครับที่จ่ายในรูปแบบของ Bitcoin นะครับของกรณีที่กลุ่ม DarkSide นะครับไปแฮ็ก Colonial Pipe และมีการจ่ายค่าไถ่ตรงนั้นหรือเปล่านะครับแปลว่า Bitcoin เนี่ย มันมีความเสี่ยงแล้วหรือเปล่านะครับคน เรียกว่ายังไงFBI สามารถเข้าไปยึดได้ยังไงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับก่อนไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ขบวนการทั้งหมดที่เกี่ยวเนื่องนะครับระหว่างมัลแวร์เรียกค่าไถ่ นะครับกับ Bitcoin พวกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับตัวอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะยกมาเนี่ย ยกตัวอย่างมัลแวร์เรียกค่าไถ่ที่เราอาจจะคุ้นชื่อกันดีนะครับ WannaCry นะครับก็คือสาเหตุหนึ่งที่ผมหยิบตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะเมื่อไม่นานมาเนี่ยนะครับก็คือเดี๋ยวถ้าเกิดสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ดูก็ได้ นะครับทางคุณมาคัสนะครับที่คนที่บางทีชื่อหนึ่งเขาคือ WannaCry Hero เนี่ย เขาได้ให้ความเห็นว่า ความสัมพันธ์ระหว่าง Bitcoin กับ Ransomware เนี่ยนะอย่างเช่นว่าบางคนก็ชอบบ่นกันว่า Bitcoin นี่แหละทำให้ Ransomware โตนะครับเขาก็บอกว่า ในแง่ของ ransomware เนี่ยนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าต่อให้มันไม่มีแบต Bitcoin ไม่มี cryptocurrency เนี่ยมันก็คงยังโตได้เหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นคือจริงๆในส่วนตัวผมก็เห็นด้วยนะผมก็เห็นด้วยเหมือนกันว่า Bitcoin ส่วนหนึ่งเนี่ย cryptocurrency ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นตัวที่อาจจะช่วยนะครับที่ทำให้ แก๊งพวกเนี้ยนะครับสามารถได้รับเงินได้รับการจ่ายเงินหลายๆอย่างได้ง่ายขึ้นตัวอย่างหนึ่งที่มาคัสก็พูดเนี่ยคือเขาบอกว่าลองนึกถึงเรื่องระบบการจ่ายเงินเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ จะจ่ายกันยังไง เวลาเรียกค่าไถ่จะให้ ไปโอนเงินผ่านธนาคารเหรอใช่ไหมหรือว่าจะให้ โอนเงินผ่านอะไรนะอะไรยูเนียนอะไรพวกเนี้ยพวกแพลตฟอร์มพวกนั้นโอนผ่าน SWIFT อย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะใช่ไหมหรือจะให้ไปซื้อ gift card ใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยไอ้เรื่องการเรียกอะไรผ่านระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยอย่างหนึ่งที่เขานิยมกันอย่างบ้านเราก็เป็น True Money นะ ให้ไปซื้อ gift card ต่างประเทศนี่ก็เป็นการ์ดพวก Walmart card อะไรพวกนี้นะ iTunes card อะไรพวกนี้ สิ่งที่ยากก็คือว่าแก๊ง ransomware เนี่ยนะเวลามันเรียกค่าไถ่มาสมมติลูกค้าถ่ายรูป gift card ไปให้นะส่งโค้ดไปให้เขาก็ต้องไป verify อีกนะมันยากเพราะฉะนั้นคือจริงๆเนี่ยในเรื่อง Bitcoin เนี่ยมันช่วยทำให้ขบวนการตรงนี้ง่ายขึ้นเท่านั้นเอง นะครับอย่างที่2ก็คือผมว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดนะในเรื่องของ Bitcoin กับเรื่องของเรียกค่าไถ่เนี่ยมันเป็น จุดที่เอาเงินออกนะก็คือตรง exchange ที่มีหลายๆที่นี่แหละนะคือตอนนี้มันมีในบางประเทศ ที่เขาค่อนข้างหละหลวมตรงนั้นนะฮะทำให้มันมีทางออกของเงิน จริงๆ จุดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นมากกว่านะจุดมันอยู่ตรง exchange มากกว่าเหมือนอย่างเคส Colonial เนี่ยนะครับพอทุกคนรู้ Bitcoin อยู่ไหนนะฮะคราวนี้โอ้โห FBI เอาจริง FBI เคืองเนี่ย ทุกที่ exchange ทุกที่นะต้องตื่นตัวกันหมดเลย ถ้าเกิดวันดีคืนดีมีเงินจาก wallet เบอร์นี้ส่งโอนเข้ามาในบัญชีเนี่ยงานนี้ต้องเอาละต้องทำอะไรสักอย่าง เอ้ผมไม่แน่ใจนะทุกวันนี้ใน exchange ทุกที่เนี่ยมันมีระบบ monitoring พวกนี้หรือเปล่านะมีเหมือนกับเป็นwatch list นะเป็น watch list เลยว่าเอ้ยกลุ่มนี้นะต้องคอย monitor อย่างใกล้ชิดอะไรเงี้ยไม่รู้มีหรือเปล่า นะครับแต่ก็คือตรงนี้แหละปัญหาอยู่ตรงนี้มากกว่า ที่เรามาดูอย่าง เรียกพื้นฐานนะครับเรื่องของ WannaCry ปกติแล้วเนี่ยเรื่องของ ransomware ปกติ ransomware เนี่ยแน่นอนนะครับมาถึงเวลามันติดแล้วเนี่ยอย่างเคสข่าวนี้เป็นข่าวเมื่อ 2017 นะครับ 4 ปีที่แล้ว ในจังหวะนั้นเนี่ยนะครับ ransomware อย่าง WannaCry เนี่ย ทำเงินได้ถึงประมาณ140,000เหรียญสหรัฐนะคิดถึงราคาบิตคอยตอนนั้นสินะคูณกับหารกันมาเป็นบิตคอยตอนนั้นเนี่ยตอนนั้นบิตคอยยังไม่ถึงแสนเลยนะครับบิตคอยมันเป็นหลักหมื่นบาทเท่านั้นเองนะลองคิดดูว่าเงินที่เขาได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย5 ล้าน3ประมาณ5 4 5 ล้านบาทนะครับหารกลับมาเป็นบิตคอยเนี่ยมันกี่บิตคอยใช่ไหมพอคูณกลับมามูลค่าตอนนี้นี่ก็เป็นเกร็ดอย่างหนึ่งนะก็มีคนบอกเหมือนกันว่าไอ้พวก ransomware เก่าๆเนี่ยที่มันมีบิตคอยตุนอยู่เนี่ยจริงๆมันไม่ต้องทำอะไรนะด้วยไอ้คนที่มันเคยได้เมื่อก่อนเนี่ยเอาแค่ถ้ามัน cash out ได้เนี่ยมันก็รวยละ นะครับแต่แน่นอนก็คือเดี๋ยวนี้เลยที่ exchange อะไรที่นี่ก็ถูกจับตาอยู่ อย่างในเคสตอนนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่า มันก็มีการจ่ายค่าไถ่มีอะไรนะก่อนที่ระบบมันจะถูกปลด ถูกล็อกนะครับโดยเจ้า Q Switch ที่ทางคุณมาคัสเนี่ยเขามีส่วนได้ช่วย นะครับก็มีคนทำนะ Twitter bot นะขึ้นมาตัวหนึ่งนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะนะไอ้ Twitter bot ตัวเนี้ยอย่างเนี้ยก็คือเป็น Twitter ตัวหนึ่งเขาสร้างขึ้นมาเป็น Twitter bot สิ่งที่มันทำก็คือมันก็ไปคอยเช็ค wallet นะของ WannaCry เนี่ยแล้วก็ดู transaction ขึ้นมา อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับปีที่แล้วเนี่ยนะครับประมาณเดือนเมษาปีที่แล้วเนี่ยยังมีคนโอนเงินเข้าไปอยู่เลยนะตั้ง 27 เหรียญ นะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจังหวะที่มันโอนเข้าไปตรงนี้ เนื่องจากว่าเป็นการเพื่อทำ test หรือเปล่าเนาะพอดีช่วงนี้ราคาบิตคอยมันสูงนะเขาโอนไป 0.003 บิตคอยนะก็มูลค่าเข้าไปตั้ง 27 เหรียญละนะก็มีการโอนอยู่เรื่อยๆนะถ้าเกิดสังเกตดู ไอ้เจ้า Tweetbot เนี่ยนะครับมันก็จะคอยมอนิเตอร์เนี่ยปกติก็จะเป็น 0.0001 บิตคอยนะมีการโอนเข้าไป ไม่รู้เขาโอนเข้าไปจริงๆ หรือว่าโอนเข้าไปเพื่อจะ ทดสอบนะว่าบิตคอยมันยังมีอยู่หรือเปล่านะครับทีนี้ ตรงนี้แหละก็คือแปลว่าอะไร แปลว่าไอ้เจ้าบิตคอยจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่า คอนเซปต์ของบล็อกเชนนะคอนเซปต์ของคริปโตเคอเรนซีเนี่ย นะครับแน่นอนมันเป็นระบบที่ไม่ถูกควบคุมโดยใคร แล้วก็มันพยายามให้เป็นระบบเปิด เพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดเรารู้หมายเลข wallet เนี่ยนะครับเราสามารถเช็ค transaction ที่เกิดขึ้นได้ นะครับ อย่าง ในตัวอย่างนะฮะอันนี้ก็คือเป็น ransom note ของ WannaCry เราจะเห็น ransom note ของ WannaCry เลยมันจะบอกเลยว่า Bitcoin wallet เนี่ยคืออันไหน นะครับไอ้ตรง Bitcoin wallet เนี่ยนะฮะ 12T9YDP อะไรพวกเนี้ยไอ้ตัวนี้แหละนะครับที่เราสามารถเอาไปใช้ในการ track ได้ นะครับเราไปเว็บไซต์นะครับอย่างที่เนี่ยอย่าง blockchain.com เนี่ยนะครับเราคีย์หมายเลข wallet เข้าไปเนี่ยนะครับไอ้ตัว 12T ตัวเกียนะครับพอเราคีย์เข้าไปเนี่ยตัวนี้หมายเลข wallet นะพอเราคีย์หมายเลข wallet เข้าไปเนี่ยเราก็จะสามารถไปดู transaction ได้เลย นะครับว่า transaction มันเกิดอะไรขึ้นมีการโอนเข้าโอนออกยังไงจากที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย นะครับนี่คือสาเหตุหนึ่งจริงๆก็คือว่าสมมติเราจ่าย ransomware เข้าไป ถ้าเรารู้หมายเลขกระเป๋า นะครับเราก็สามารถ track ได้แหละผู้รักษากฎหมายเขาก็ track ได้นะครับว่ามันไปไหนได้บ้าง แต่ปัญหาที่มันยากก็คือว่า มันจะไปพวกนี้มันฉลาดนะครับบางทีมันก็จะโอนกระจายกระจุยกระจายไปหลายที่เลย นะเดี๋ยวเรามาดูเคสล่าสุดนะครับอย่างในเคสของ ไอ้เจ้า ไอ้ ตัวเนี้ยนะที่เนี้ยไอ้ตัว อันนี้ไม่ใช่สินะ ใช่ตัวนี้แหละไอ้ Colonial Pipe เนี่ยแหละนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเขามีจ่ายนะมีจ่ายค่าไถ่ใช่ไหมมีจ่ายค่าไถ่ปุ๊บนะครับเขาก็จะเห็นว่า Dark Side Gang เนี่ยนะครับเขาก็จะให้เลข wallet มานะประเด็นก็คือว่าไอ้เลข wallet ตัวนี้เราถ้าเรารู้เนี่ยเราก็เอาเข้าไปเช็คในหน้าวิกิของเราก็ได้นะเราก็จะไป trace ได้ เราก็จะเห็นว่าเขามีการโอนเงินไปที่ไหนบ้าง จังหวะที่มันไปเข้า exchange ก็คืออาจจะเป็นถ้าเรารู้แล้วเราจะรู้ได้ไงเป็น exchange exchange เขาก็มีกระเป๋าเงินของเขาใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ว่าอันนั้นเป็นกระเป๋าเงินที่อยู่ในบัญชีที่ของ exchange เขาเนี่ยนะครับเราก็จะรู้นะว่าไปที่ exchange ไหนนะมันก็เลยมีบริษัทหนึ่ง นะอย่างบริษัทเนี้ยนะครับชื่อบริษัทelliptic.com เนี่ยนะครับมันก็เป็นบริษัทที่เขาบอกว่าเขาก็ช่วยในการ track พวกเนี้ยนะครับพอเขา track เขาได้เบอร์ wallet มาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่า wallet เนี่ยมันมีการ distribute ไปที่ไหนบ้าง นะครับส่งไปที่ไหนบ้างไอ้ตรงนี้แหละเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับที่สามารถช่วยได้นะครับเครื่องมือพวกนี้ใครๆก็ซื้อมาใช้ได้ใครก็จ่ายตังค์ใช้ได้แน่นอนเผลอๆของผู้รักษากฎหมายอย่าง FBI เนี่ยเผลอๆมีดีกว่านี้อีกนะครับเพราะนั่นคืออย่างในเคสเนี่ยนะเขาก็จะเห็นเลยว่าทันทีที่มีหนึ่งก็คือเขาก็น่าจะรู้นะครับว่ามีการจ่ายค่าไถ่จ่ายไปที่ไหนนะครับเขาก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมาจากที่ไหนบ้าง อย่างในเคสของ Colonial Pipe เนี่ยนะครับเขาจะรู้เลยว่ามันมีการจ่าย Bitcoin เป็นค่าไถ่เข้ามาจากหลายที่นะครับพอเข้ามาแล้ว Dark Side Ransomware เนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือมันก็มีการกระจายไปส่วนหนึ่งนะในนี้เขาก็บอกเหมือนกันมีการ track นะ transaction เห็นเหมือนกันนะครับว่าไปที่ไหนบ้างนะครับ อย่างหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยเขาก็บอกเขาก็พอรู้เลยว่า Dark Side เนี่ยส่งไปที่ไหนบ้างนะครับ Dark Side เนี่ยนะครับก็มีการส่งนะครับไปอย่างที่ 4% ตรงนั้นเนี่ยส่งไปที่ Hydra นะครับเป็น exchange เป็น Dark Side Market ที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคือในที่นี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นกลุ่มที่แฮกเกอร์ใต้ดินพวกรัสเซียเนี่ยนะครับเขามาทำอะไรกัน มีการโอนเข้าไปที่ Hydra ก็ไม่รู้ว่าโอนเข้าไปจ่าย หรือโอนเข้าไปเป็นส่วนแบ่งหรืออะไรยังไงก็ตามนะฮะแล้วก็มีเขาก็บอกมีการกระจายนะครับในซอฟต์แวร์เนี่ยนะครับเขาก็จะเห็นว่า มีการกระจายเข้าไปใน 18%เนี่ยนะครับถูกกระจายไปที่ small group of exchange ก็คือถูกกระจายไปที่ exchange หลายที่มากๆนะครับก็คือจะเห็นว่ามีจาก 100% ที่ได้มา 18%เนี่ยออกไปที่ exchange นะครับแล้วก็อีกประมาณ 4%เนี่ยส่งไปที่ Hydra นะครับนี่คือสิ่งที่เขาสามารถ track ได้นะครับก็คือเขาก็มีซอฟต์แวร์ตัวนี้แหละนะครับ แล้วเขาก็บอกเหมือนกันว่าหลังจากที่เขาทำ track พวกนี้ได้เนี่ยเขาก็ส่งข้อมูลพวกนี้ให้ผู้รักษากฎหมายเหมือนกัน นะครับเพื่อผู้รักษากฎหมายเนี่ยจะเอาไปทำอะไรต่อนะอย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ยแหละไอ้พวกที่ส่งไปที่ exchange เนี่ย ถ้ามันอยู่ภายใต้สนธิสัญญากับทางอเมริกานะคงเดินยึดหมดแล้วแหละใช่ไหมเพราะมันเข้ามาที่ exchange แต่เราก็ไม่รู้เนาะว่าพอ exchange เนี่ยพอนั่นเสร็จแล้วเขาทำไง พวก exchange ก็ต้องระวังนะพออยู่ดีๆมีคนส่งพวกนี้เข้ามาซี้ซั้วจัดการไม่ดีเนี่ยโดนกฎหมายฟอกเงินเข้าไปอีกเหมือนกันนะครับก็ต้องระวังเหมือนกัน นะครับ ทีนี้ในเคสเนี่ยเราก็จะเห็นว่าอย่างตอนนั้นเนี่ยมันเกิดข่าวขึ้นมาก็คือพอ FBI บอกเอ้ยอันนี้ Dark Side ข้ามเส้นไปแล้วนะเพราะว่ามันไปกระทบกับ การขายน้ำมันราคาน้ำมันในฝั่งตะวันออกของอเมริกา แล้วทางรัสเซียก็ให้คือเขาก็รีบบอกนะทางทีม Dark Side รีบบอกเลยเขาไม่ได้เกี่ยวกับรัสเซียนะเขาเป็นอาชญากรรมทั่วไปนี่แหละอยากได้ตังค์ เขาไม่ใช่ว่าต้องการมาจารกรรม หรือว่าต้องการก่อวินาศกรรมอะไรก็ตาม ดูค่อนข้างฝั่ง Dark Side ก็คงเหมือนกับโหงานนี้ได้เหยื่อตัวใหญ่ไปนิดนึงนะครับ เพราะนี่คือ มันก็เลยดูเหมือนว่าทาง Dark Side ก็คงโอ้โหงานนี้งับเหยื่อเข้ามาผิดไปหน่อยละนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราดูตามข่าวเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าในแง่ของทาง Dark Side เนี่ยโดนสารพัดเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ นี้ก็ถูกยึดถูกจับถูกอะไรไปหมดเลย นะครับแล้วหลังจากช่วงนั้นนะครับเราก็จะเริ่มเห็นข่าววันที่ 14เนี่ยคือเป็นวันที่เริ่มเห็นข่าว operation ของ Dark Side เนี่ยโดนมีผลกระทบโดนยึดโดนอะไรนะครับแล้วก็ประมาณสัปดาห์ที่แล้วมั้งช่วงที่ Bitcoin ราคาตกนั่นนะก็เป็นจุดที่ทาง มีข่าวว่า FBI เนี่ยเขาบอกว่าเขาสามารถยึดเงินคืนมาได้นะเขาก็บอกเหมือนกันว่ายึดไม่ได้ทั้งหมดนะครับยึดในบางส่วนที่เป็นส่วนใหญ่นะครับ ตรงนี้แหละก็คือเป็นประเด็นที่ทุกคนก็เริ่มมา สงสัยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดบิตคอยโดนแฮ็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะจากในภาพนี้ก็จะเห็นเลยว่า operation หลาย ๆ อย่างเซิร์ฟเวอร์หลาย ๆ ตัวของทาง Dark Side เนี่ยโดนยึดไป นะครับ ก็ ส่วนตัวผมก็ยังไม่รู้ความจริงอะไรนะแต่ในแง่ของเทคนิคแล้วเนี่ยนะครับบล็อกเชนหรือว่าตัวอย่าง Bitcoin เนี่ยนะครับเราไม่ต้องห่วงนะครับมันไม่ได้โดนแฮ็กง่ายขนาดนั้น นะครับถึงแม้ว่าหัวใจหลักของมันเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องของ encryption ใช่ไหมถ้าเกิดคุณมี key นะแต่การที่คุณจะเอา key ขึ้นมานะการที่คุณจะแฮ็ก key อยู่ดีๆถ้าคุณไม่ได้ key คุณจะพยายามไปแฮ็กเอา key เข้ามาเนี่ยมันเป็นไปได้คุณรู้ wallet อยู่ตรงนั้นแหละแต่คุณแตะมันไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มี key แล้วก็ไม่มีใครที่เป็นคน เนื่องจากว่าแพลตฟอร์มมันเป็นระบบเปิดนะก็คือถ้าเกิดสมมุติเป็นของแบงค์ไหนกฎหมายยังศาลสั่งได้ให้แบงค์นั้นส่ง key ให้อะไรประมาณนี้ นะครับแต่เคสเนี่ยบล็อกเชนหรือ Bitcoin เนี่ยมันไม่ได้เป็นอยู่ภายใต้การกำกับของใคร นะครับเพราะฉะนั้นคือและโอกาสที่ใช้ทางเทคนิคที่จะเอาไปแฮ็ก Bitcoin เนี่ยเคยมีคนบอกนะครับว่าในอนาคตนะครับเรื่องมี quantum computing เนี่ยมันก็มีโอกาสที่การแฮ็กพวกนี้มันเป็นไปได้แต่ถึงวันนั้นเนี่ยนะครับบิตคอยน์มันก็เปลี่ยน key length เปลี่ยนวิธีการ encryption อะไรไปอีกหลายอย่างนะครับมันก็ไม่มีทางเกิดขึ้นได้ง่ายๆหรอก เพราะฉะนั้นคือข้อเท็จจริงข้อที่1นะครับรับรองว่าผมเชื่อว่ามันไม่ได้เกิดการที่ FBI เนี่ยนะครับสามารถเข้าไปยึดเงินตรงนี้ได้ไม่ได้แปลว่ามันเป็นการล่มสลายหรือเป็นช่องว่างของระบบคริปโตเคอเรนซีหรือว่า บิตคอยน์หรือว่าบล็อกเชนอันนี้ไม่ใช่แน่นอน นะคำถามก็คือว่าเขาได้ยังไงนะครับ ก็มีโอกาสหลายอย่างนะที่มีคนพูดอย่างง่ายๆเลยเนี่ยนะครับบางทีกลุ่ม Dark Side สำนึกผิด นะครับอาจจะบอกว่าถ้าเกิดเราดูเมื่อกี้นะจะเห็นว่า 18% เนี่ยมันโอนเข้าไปหากลุ่มที่เป็น exchange เล็กๆนั่นก็ผมก็นั่นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่เป็นไปได้ที่เขาจะสามารถคืนเงินกันได้ส่วนที่2ก็คือแต่ไอ้ 4% ที่ไปเว็บไซต์ใต้ดินอย่าง Hydra เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่แน่นอนช่วงนี้ถ้าเกิดสังเกตนะครับในกลุ่มผู้รักษากฎหมายเองเนี่ยก็มีการระดมกวาดล้างพวกเว็บไซต์ใต้ดินเหมือนกัน นะแต่ยังไงมันก็รวมไม่กี่เปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าจะได้ทาง FBI เขาได้เงินคืนมาพอสมควรเลยนะมันจะ 80% เลยมั้ง นะ เมื่อกี้มันเท่าไหร่นะ18ก็ใกล้เคียงนะเกือบ 80% เหมือนกันนะในส่วนคืออย่างนี้มันจะมีมันอย่างนี้ครับไอ้เงินก้อนใหญ่เนี่ยนะครับแน่นอนนะผมเชื่อว่าเงินก้อนใหญ่เนี่ยมันยังไม่ได้ถูก move ไปไหนนะมันก็อยู่ใน wallet หลัก คำถามก็คือว่ารัฐบาลหรืออะไรเนี่ยไปเอา key มาได้ยังไง ข้อที่1ก็คือเขาเดาว่าบางที Dark Side ไม่ได้เรียกว่าสำนึกผิดหรอกนะก็คือพอลูกพี่อย่างรัสเซียไม่ปกป้องเนี่ยรัสเซียก็บอกกูไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยวนะเขาก็อาจจะยอมกลัวความผิดนะอาจจะให้ key ก็ได้นะยอมยก private key ให้เลยนะท่าน FBI เชิญเอาไปถอนตามสบาย ข้อที่2เวลาพวกแก๊งพวกนี้นะครับความเป็นไปได้อย่างที่2ก็คือว่า พวกแก๊งพวกนี้เวลาเขาทำ transaction อะไรเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เครื่องที่บ้านแน่นอนนะเขาต้องเวลาเขาต้องการทำไปโอนเนี่ยเห็นว่ามันมี transaction เกิดขึ้นถูกไหมครับมันมีการใช้ transaction ในการโอนหลายทีเหมือนกันไอตอนที่เขาโอนเงินออกไปจากกระเป๋าเนี่ยนะไปหา exchange รายย่อยไปหา Hydra เนี่ยเขาไม่ทำที่บ้านแน่นอนนะครับปกติก็คือเขาก็อาจจะใช้ไป remote access ไปทำที่เครื่องไหนหรือใช้เครื่องที่เขาเคยแฮ็กไว้นะครับหรืออะไรสักอย่างเนี่ยและไอ้เครื่องพวกนี้อาจจะเป็นหนึ่งในเครือข่ายที่ ถูก FBI ไปยึดมาก็ได้นะครับบางคนก็พูดถึงเหมือนกันว่าอาจจะเป็น พวกนี้บางทีมันทำผ่านบริการพวก Remote Desktop นะแล้ว FBI ยึดมารู้ไว้อาจจะไปตั้งโปรแกรมคอยดักไว้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับว่าไอ้เครื่องที่ทางกลุ่ม DarkSide เนี่ยนะครับเข้าไปทำ transaction เนี่ยโดน FBI แฮ็กไว้ละนะครับหรือ FBI ยึดมาทำforensic ดูอะไรได้ ก็เลยได้ตัว key นี้ขึ้นมา หรือบางอย่างที่อาจจะเป็น login นะครับที่เข้าไปที่นั้นๆที่ exchange นั้นๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้สามารถโอนเงินคืนได้ จริงๆเขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนนะว่าได้ private key เขาบอกว่าได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้สามารถเอาเงินคืนโอนกลับมาได้นะครับเพราะนั่นคือโดยสรุปก็คือว่าหนึ่งก็คือมันไม่ได้เกิดจากการเข้าไปแฮกระบบบล็อกเชนหรือว่า Bitcoin หรอกนะครับก็คืออาจจะเป็นไปได้ก็คือทางแฮกเกอร์เนี่ยนะครับอาจจะเข้าไปยอมให้เอง 2 ในกลุ่มเซิร์ฟเวอร์ที่โดนยึดไปเนี่ยนะครับบางเซิร์ฟเวอร์อาจจะมีส่วนนะครับที่ทางแฮกเกอร์ทาง DarkSide เองเนี่ยใช้ในการโอนเงินพอดีนะครับแล้วพอเขาเอาคอมพิวเตอร์ยึดไปได้เนี่ยเขาก็ทำเป็นการย้อนหลัง หรือว่า3อาจจะโดนแฮกวางกับดักไว้อยู่แล้วก็ได้ นะครับนี่แหละเพราะนี่คืออันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนี่คือภาพที่เกิดขึ้นนะที่ว่าทำไมทาง FBI นะสามารถยึดเงินคืนมาได้คำถามก็คือว่า อย่างหนึ่งนะตอนนี้มันก็เหมือนเป็นแสงสว่างคือมันเคยเกิดขึ้นละนะทุกคนก็คาดหวังเหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยนะครับเวลามีการจ่ายค่าไถ่ไปเนี่ยนะก็หวังว่า FBI เนี่ยอาจจะหรือผู้รักษากฎหมายเนี่ยนะจะช่วยในการคืน แต่ถ้าเกิดดูจากเคสเนี่ยบอกได้เลยไม่ง่ายนะเพราะนั่นคือถ้าเกิดสมมติบ้านเราเนี่ยจ่ายค่าไถ่ไปสมมติ 10 ล้านบาท แล้วบอกว่าไปหาทาง ชื่ออะไรนะทปออปทอปท ไอหน่วยงาน เรื่องธุรกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ยผมจำไม่ได้อปทมั้งหรืออะไร บอกว่าให้ไปเอาเงินคืนให้หน่อยสิ มันไม่ง่ายเลย เพราะว่า FBI เนี่ยเขาต้องทุ่ม กำลังในการยึดอะไรสารพัดเลย แล้วผมก็เชื่อว่าเขาคงไม่มาทำให้กับรายย่อยหรอก เราขอไปเขาคงช่วยยากอะนะเพราะมันไม่ง่ายเลยเหมือนกัน แต่สำหรับเคสรายใหญ่ๆนะโปรไฟล์ใหญ่ๆเนี่ยผมเชื่อว่าทาง FBI เนี่ยนะเขาพอจะรู้วิธีละนะฮะว่าเขาทำอะไรได้บ้าง เพราะงั้นตอนนี้ถ้าเกิดเราเจอนะผมมั่นใจได้เลยว่าที่เราจะเห็นต่อไปได้คือว่าเวลามีเกิดเคสขึ้นมาเนี่ย FBI มาถึงต้อง สุ่มยึดเซิร์ฟเวอร์ก่อนเลยนะครับยึดเซิร์ฟเวอร์ที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เอาไปลองหาข้อมูลดู นะครับเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะเพราะว่าวันสองวันนี้ดันเกิดเคสใหญ่ขึ้นมาอีกแก๊งเนี่ยเหมือนกัน REvil นะไอ้เจ้าแก๊งเนี้ยแก๊ง ransomware นี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะเป็นแก๊งใหญ่มากๆเหมือนกัน ดันไปเล่นกับเหยื่อรายใหญ่นะครับไปแฮ็ก subcontractor นะครับของสหรัฐอเมริการายหนึ่งที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องระบบนิวเคลียร์ระบบอาวุธนิวเคลียร์ นะครับแล้วก็มีการเรียกค่าไถ่อะไรกันนะครับเดี๋ยวดูแล้วกันนะครับว่างานนี้นะครับจะมีการจ่ายค่าไถ่ไหมพอมีการจ่ายค่าไถ่นะครับแล้วก็จะมีการตามยึดคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แล้วทางตอนนี้ยังไม่มีข่าวความคืบหน้าตรงด้านนั้นออกมาเท่าไหร่ นะแต่ทุกคนก็บอกว่าโอ้งานนี้ REvil เล่นกับของใหญ่ซะละนะครับดูท่าดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะติดตามกันต่อไปนะแต่ก็คือถ้าเกิดใคร สนใจการลงทุนใน Bitcoin ก็ไม่ต้องห่วงครับระบบมันก็ยังปลอดภัยเหมือนเดิมแหละ นะเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะเป็นอยู่ในที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยแหละนะครับก็คือแล้วมันก็ไม่ง่ายหรอกนะมันก็ไม่ง่ายหรอกที่มันต้องทำในสเกลที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ถือว่าบังเอิญด้วยเพราะว่าเขาว่าเซิร์ฟเวอร์ที่ยึดได้ที่ว่าเนี่ยมันอยู่ในเขตอเมริกาพอดีนะอยู่ภายใต้เขตกฎหมายของสหรัฐอเมริกาพอดีและเขาก็บอกไอ้ dark side มันคิดยังไงไปทำ transaction อยู่บนเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในขอบเขตกฎหมายของอเมริกา นะก็ไม่เป็นไรคนเรามันก็บางจังหวะนะครับมันก็มีใครจะไปคิดว่าจะเจออะไรขนาดนี้เนาะ นะต่อไปก็คงต้องดูอะไรกันนะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับแล้วก็ ยังไงก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ